ยินดีต้อนรับสู่ตำบลดอนยายหอมช่อดัง นี่ปะ ไม่ถอยหลังเลยเนี่ยพุ่งหน้าเข้าเห็นป่ะมีร่องสวนอยู่เดี๋ยวโยโทรบอกเขา ใช่ป่ะเนี้ยบ้านคุณแดง เนี่ยพุ่งไปก่อน มากัดเหรอ เอาลงเอาเอาเรือลงด้านไหนครับ หมากัดป่ะครับ เออ เนี่ย ล่อง
อ๋อยังไม่ได้ลงมะพร้าว
เนี่ยนี่มาส่งแล้วนี่ไม่ต้องลองที่ว่าน้ำยังไม่เข้านะ แหมเฮียบอกว่าปลายเดือนแหมรีบให้เอามาส่งเลยพอผมบอกจะเอาไปให้ส่งคนอื่นกัน
งด
<laughs> อันนี้พันอันนี้เฮียเม้งนะครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับเมงครับสวัสดี
อันอันนี้พันอะไรนะเฮีย มันมี
ท่านไอ้
นี่มะพร้าวน้ำหอมเหรอ
น้ำมันน้ำหอมสามจุกใหญ่ เนี่ยสาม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 จิบใหญ่
อ๋อ ผม
มา ไอ้บอส
เลยพอแล้วพอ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  กอกกอกน้ำก่อนทีหนึ่งนะล่อล่อ
แต่ครั้งต่อไปไม่ต้องตอกแล้ว
ไม่ต้องถ้าอยู่ในน้ำก็ไม่ต้องละแต่ถ้าอยู่บนบกก็ เอาลงใหม่ ก็ต้องเอากอกใหม่ นอกนั้นก็คู่มือครับมันจะมีเนี่ยคู่มือวิธีการใช้ เนี่ย เนี่ยครับ คู่มือ ใช้ใช้ไม่ยากเพราะมันมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านข้างแล้วนี่ก็มีโช้คมีปิดน้ำมัน
เนี่ยน้ำมันเครื่องรถพวกนี้ได้หมดป่ะ
อ๋อได้ได้ครับอันนี้ก็บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยพี่ถอดถอดแล้วก็เนี่ยขานเข้าเอาตอนลงน้ำนะ
ครับ
ตอน พี่จะพี่จะใส่ข้างบนก็ได้หรือใส่ข้างในข้างล่างก็ได้
ถ้าใส่ข้างบนถ้าใส่ข้างบนต้องมีให้สูงก่อน
ไปไหนเขาส่ง
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวลากแล้วมันจะติดนะก็เลยใส่ในน้ำก็ได้
ใส่น้ำใส่น้ำ
อันนี้เขาอ่ะมันใช้แรงดันของน้ำถูกปะ เนี่ยแต่แต่แต่พี่ตั้งมาอย่างเงี้ยเรือจะไม่วิ่งละถูกปะ
อ๋อ
มันต้องหันมา
ต้องหันไปด้านหลัง
หันมาด้านหลังหน่อยหน่อยเห็นไหมครับขึ้นอยู่เราหันแล้วถ้าหันมากมันก็
นิดหน่อย ไม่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 โดนไม่โดนไม่โดน
วิ่งเร็ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราเร่งเครื่องด้วยถูกปะขึ้นอยู่กับเราเร่งเครื่องด้วย แล้วเนี่ยปากเป็ดเนี่ยหมุนได้ร้อยแปดสิบองศานะครับ
อ่าครับ
จะให้ตกไหนเขายางนี่ก็ร้อยแปดสิบองศา
อ่าใช่
ใช่ปะอยากให้เรือถอยหลังก็หมุนไปด้านโน้น
อ๋อ
อ่าแล้วเขายางเนี่ยมันขึ้นลงได้
ครับ
ถ้าเฮียอยากจะให้มัน ให้มันให้มันเตี้ยก็กลับด้านนี้เสียบก็ได้มันก็จะเตี้ยลงถูกปะ
อืมก็ยาว
เราจะตัดก็ได้เราจะอะไรก็ได้ต่อก็ได้
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับเรา
อืม
แต่ไปตัดมันก็เสียดาย
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยมันลดโคนใช่ป่ะถ้าเฮียว่ามันต่ำใช่ป่ะอยากลดยอดเฮียก็เอาเชือกอะแล้วดึงมันมาอย่างงี้ก็ได้เห็นไหม เห็นไหมเอาไม้ขัดมาเนี่ยมันก็จะแหงนขึ้นละ
ไปดึงมันเข้ามากันอ่าครับ
ถูกปะ งงปะไม่งงนะ เนี่ยเฮียเนี่ยเขาเขาก็จะเขา
ตรงนี้มันแคบไปไหมอ่ะ
เขาจะมีคันอยู่แล้ว เห็นไหมเขาจะมีคันของเขาอยู่แล้ว
เอาแค่แค่แค่ขอบล่างนี่ก็เรือวิ่งได้แล้ว
ได้ได้เพราะเลยมันเหลือแค่ห้าศอกเอง
ห้าศอกแต่หมายความว่าแปดสิบแปดสิบเซนได้
เนี่ยครับ อันนี้คือสวน ของเฮียเม้ง ไม่เดี๋ยวน้ำเข้าสบายเลยเฮียเพราะไอตอนนี้วิ่งไม่ได้หรอกน้ำอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเวลาเอาน้ำเฮียเฮียขึ้นเกือบถึงอะ
อ่าใช่ใช่
มาส่งสวนสวนของเฮียเม้งครับขุดใหม่ยังไม่เสร็จเลยแมคโครออกไปก่อน โอเคนี่เอามาลงเรียบร้อยครับวันนี้ไม่ต้องลองนะครับเฮียเม้งบอกไม่ต้องลอง <laughs> ทุกทีจะมาแล้วลองโอเคเดี๋ยวกลับแล้วครับนี่เลยครับเรือห้าศอกนะครับ เครื่อง ฮอนด้า จี เอ็กซ์ สองร้อย หกจุดห้า แรงปั๊มสามนิ้วสองขาวนี่มาส่งแล้วนะครับดอนเลยหอมเฮียเม้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับ นะครับ
สมัยก่อนมันดีอ่ะมันเหมาตู้อย่างเดียว ใช่ไหมซื้อไปขยะ แก่สองร้อยมันก็เอาเลยนะ
สวัสดีครับเฮีย
ถ้าแก่น้อยถ้าแก่น้อย
สวัสดีครับ
เราถึงจะออกได้เนี่ยเดี๋ยวสาย
ได้หมดมันวนได้หมด
เครียด ขี้เกียจไม่ให้ออก ชอบใจ
ถึงแล้วนู่นนู่นข้างหน้า เฮ้ยใช่เหรอ ร้านไหนวะนี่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 ก๋วยเตี๋ยวนี่
ไหน
นี่ข้างหน้าเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย นี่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 เนี่ยว้าวอาหารตามสั่งด้วย ข้าวมันไก่เหรอ แหมกินข้าวมันไก่นะว้าวครับ